กราบเรียนท่านประธานที่เคารพผมนิกรจำนงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนาในฐานะรองประธานคณะกรรมาธิการนะครับ มีประเด็นที่จะต้องเอ่อจะมีจะชี้แจงนะครับเป็นประเด็นในภาพรวมก็คือมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราจะเห็นว่า หลายๆท่านเนี่ยจะสอบถามเรื่องนี้นะครับผมเรียนว่าผมเองเป็นผู้แก้ไขกฎหมายพรบรถยนต์ปีฉบับหนึ่งสามเมื่อปีสี่เจ็ด ครับทำให้มอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายที่เป็นเป็นป้ายเหลืองนะครับเพราะเห็นว่าตั้งแต่ผมเล็กๆผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาตั้งแต่ผมเล็กๆก็เลยเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราดำเนินการทีนี้ประเด็นที่มีการเสนอขึ้นมาก็คือเรื่องความปลอดภัยก็ดีเรื่องสวัสดิการก็ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่สภาของเรานี่นะครับจะต้องช่วยกันดูแลเขาแต่มีปัญหาเกี่ยวเนื่องก็คือเรื่องสวัสดิการของเขาเราเนื่องจากว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยช่วง ช่วงที่พืชผลเนี่ยนะครับไม่น้ำแล้งอะไรพวกนี้เขาจะเข้ามา ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างในเขตเมืองแล้วก็บางทีก็กลับไปไม่ไม่ต่อเนื่องทั้งปีเพราะฉะนั้นระบบสวัสดิการนี้ก็จะมีปัญหาอยู่อยู่บ้างนะครับแต่ว่าเราต้องช่วยกันแก้ไขเพราะว่าเป็นเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ที่ได้แก้ไขไปแล้วคือทำให้มันถูกกฎหมาย ไปแล้วนะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับถูกการถูก กดดันจากหน่วยต่างๆเขาก็ดูแลตัวเองได้แล้วก็ผู้โดยสารก็ปลอดภัยเรื่องที่สองนะครับ กรณีของท่านสสณัฐวุฒิบัวปทุมนะครับเกี่ยวกับกรณีปัญหาที่เป็นห่วงเรื่องเรื่องรถเรื่องรถรถนักเรียนนะครับเรื่องกรณีของนักเรียนก็เรียนว่าปัญหาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเรามีรายละเอียดครับก็คือว่า ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถบัสเนี่ยมันเป็นรถสาธารณะอยู่แล้วเป็นรถสาธารณะไม่ประจำทางนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นหมวดสามศูนย์แต่ปัญหามันซับซ้อนมากเพราะว่าเรื่องนี้โทษเฉพาะตรงนั้นก็ไม่ได้ผมเราเคยศึกษาเรื่องนี้แล้วโทษ กระทรวงศึกษาท่านประธานครับกระทรวงศึกษาให้งบประมาณสำหรับการไปดูงานหรือทัศนาจรของเด็กสองร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง ต่อหัวต่อคน ดังนั้นเนี่ยพอได้เงินน้อยแค่นั้นเนี่ยโรงเรียนถ้าจะจัดเนี่ยนะครับมันเป็นปัญหาที่ลึกๆลงไปในเนื้อในถ้าจะจัดเนี่ยก็ต้องหารถที่มันราคาถูกนะครับก็คือใช้รถสามศูนย์รถสาธารณะป้ายเหลืองนี่แหละแต่ใช้รถสองชั้นนะครับใช้รถสองชั้นซึ่งเราจะเห็นว่าบางทีไปคว่ำในในเขตทางที่เขาไม่เคยไปรถสองชั้นเนี่ย ขึ้นไปบางแห่งมันไปไม่ได้นะครับอีกอันก็คือว่า ปกติแล้วรถเหล่านี้เวลาเดินทางต้องออกกลางคืนท่านสังเกตไหมครับว่ารถนักเรียนเนี่ยจะออกกลางคืนเพราะว่าจะได้ save เวลาไอ้ save ค่าโรงแรมสำหรับเด็กที่ไปดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเลยทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยนะครับก็ต้องขอไปทางกระทรวงสาธารณสุขให้เพิ่มเพราะเด็กต้องไปดูงานนะครับเราควรจะเพิ่มงบประมาณให้มากกว่านี้หรือสมาคมผู้ปกครองจะช่วยในอีกส่วนนึงก็คือรถรับส่งนักเรียนที่ท่านพูดถึงว่าเป็นรถเอกชนตรงนี้เป็นเรื่องจริงนะครับประเทศเรายังจนอยู่เพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยไปส่งลูกในจากตำบลจะไปส่งก็เอาลูกตัวเองด้วยและรับจ้างลูกคนอื่นไปด้วยนะครับซึ่งเป็นรถที่ไม่ประจำทางแล้วก็ไม่เป็นป้ายเหลืองด้วยเป็นรถส่วนบุคคลนะครับเรื่องนี้ กรมขนส่งทางบกได้ออกเป็นระเบียบรถรถรับส่งนักเรียนนะครับไม่ใช่รถรถโรงเรียน ให้มีการกำหนดเรื่องที่จับหรือว่าคนขับอะไรพวกนี้นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยก็อยากจะเรียนว่า โรงเรียนเองนั่นแหละต้องเป็นผู้ควบคุมเพราะว่าถ้าผู้ปกครองคนนี้ลูกเขาเรียนเขาเอาลูกเขามาด้วยจากตำบลมาเนี่ยต้องมีการจดทะเบียนจากโรงเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปควบคุมดูแลถ้าถ้ามีปัญหาก็ไม่ให้มารับรับส่งนักเรียนซึ่งตรงนี้จะเป็นรายละเอียดที่ที่พยายามกันอยู่แล้วครับแต่ว่าปัญหาอย่างที่เรียนแล้วว่าประเทศเราเนี่ยยากจนแล้วไม่มีรถโรงเรียนที่เป็นระบบเหมือนอย่างอเมริกาเขาซึ่งแข็งแรงมากแข็งแรงกว่ารถถังอีกนะครับก็ก็นำเรียนท่านประธานว่าปัญหาต่างๆเรื่องเรื่องรถสาธารณะและที่เกี่ยวเนื่องเนี่ยเราได้พยายามทำกันแล้วและขณะนี้มีรองอธิบดีท่านมาแล้ว ท่านอธิบดีก็มาอยู่ในกรรมาธิการอยู่แล้วเวลารายละเอียดที่ท่านพูดทั้งหลายเนี่ยเขาจะรับไปดำเนินการได้ในทันทีครับกลับขอบคุณท่านประธานครับ